สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของ playlist นะครับเริ่มต้นจากศูนย์สู่ Influencer โดยก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องการเอาชนะความกลัว แล้วก็การเริ่มต้นโดยที่ไม่มีทุนนะครับส่วนวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมามีเครื่องมือนะครับเอามาแนะนำกันก็คือสำหรับคนที่กลัวการพูดหน้ากล้องนะครับความกลัวที่ว่านี้ก็คือลืมบทจำไม่ได้นะครับไม่รู้จะพูดอะไรหรือว่าเปิดหน้ากล้องมานะครับแล้วก็พูดออกทะเลไปหมดเลยนะครับเราจะมาแก้ปัญหาด้วยการใช้แอปนะครับ Teleprompter นั่นเองนะครับ Teleprompter เนี่ยก็จะเป็นแอปนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยนะครับพูดตามสคริปต์ที่เราได้เขียนมานะครับเราก็จะได้ไม่ออกทะเลนะครับใครที่จำบทจำสคริปต์ไม่ได้เนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยเราก็พูดตามมันก็จะง่ายถ้าเราทำอะไรให้มันง่ายแล้วก็เริ่มต้นได้แบบสบายๆไม่เครียดมากเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับไม่กลัวนั่นเองนะครับตัวแอป Teleprompter เนี่ยนะครับมันมีเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมีมาให้ใช้1ตัวนะครับฟรีครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามีวิธีการใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับใครที่ใช้ Android ก็ลองเข้าไปที่ Play Store นะครับส่วนใครที่ใช้ iOS ก็ไปที่ตัว App Store นะครับอย่างผมเนี่ยก็ใช้ตัวของ iOS นะครับผมก็มาที่ App Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่านะครับ Teleprompter นะครับ Teleprompt นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับมันจะมีแอปนะครับเขียนว่า Teleprompter นะครับตรงนี้เนี่ยผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้โหลดเนี่ยครับก็ดาวน์โหลดมาก่อนนี่นะครับ Teleprompter นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเราก็กด Open นะครับพอเราเปิด Open มาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยนะครับสมัครลงทะเบียนต่างๆนะครับแล้วก็ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นตัวฟรีนะครับไม่ใช่ตัวโปรพอเราสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมาที่หน้าแรกนะครับก็จะเป็น My Script นะครับ My Script เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการที่เราจะเอาสคริปต์ที่เราเขียนเนี่ยนะครับไปใส่นะครับใส่ยังไงนะครับผมก็จะเขียนครับผมยกตัวอย่างด้วยการเขียนในโน้ตนะครับหรือว่าใน Notepad ในตัวของมือถือเรานะครับก็เขียนในที่ว่างนะครับเขียนสิ่งที่เราจะพูดนะครับการเขียนสคริปต์เนี่ยมันดีอยู่อย่างก็คือเราจะได้ scope ได้ว่าเราจะพูดอะไรเราจะให้คนทำอะไรตอนช่วงไหนบ้างนะครับเราจะมีไฮไลท์เด็ดอะไรยังไงบ้างสคริปต์เนี่ยมีความสำคัญมากนะครับสำหรับการที่ทำโซเชียลนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอาสคริปต์เนี่ยนะครับที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยนะครับเอาไปไว้ในตัวแอป Teleprompter นะครับอันนี้เนี่ยผมก็จะกด Copy นะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาไปเปิดไว้ในแอปนะครับ Teleprompter นะครับโดยกดคำว่า add script นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกดคำว่า compose new script อันนี้ผมก็จะพิมพ์ชื่อสคริปต์ว่า test ไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็กด create script นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้ type นะครับก็คือให้พิมพ์ครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้ copy มาแล้วนะครับเราก็กดวางเลยนะครับเสร็จแล้วก็กด done นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยนะครับมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับเราก็กดไปที่ตัวรูปเฟืองนะครับกดไปที่รูปเฟืองนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า font size นะครับเราก็ปรับขนาดนะครับให้มันเล็กลงนะครับกดลบนะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับฟอนต์ก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับผมจะเอาสัก20นะครับ20พิกเซลแล้วกันนะครับพอผมเลือกฟอนต์เสร็จปุ๊บผมก็กดกลับไปนะครับ background จะเอาสีอะไรนี่เราก็เลือกได้นะครับตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับผมก็จะเอาแค่นี้นะครับ ส่วน video recording นะครับตรงนี้เนี่ยเราตั้งมาว่าเราจะอัดวิดีโอไปด้วยแล้วก็ให้ตัว Teleprompter เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับเราก็กด enable camera ด้วยนะครับแล้วตรง camera เนี่ยมันก็จะมี back camera กับ front camera ใช่ไหมครับเราก็ติ๊กเลือกได้ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นไมโครโฟนนะครับเราก็จะต้อง enable ไมโครโฟนด้วยเพราะว่าเวลาที่เราพูดนะครับเราจะใช้มือถือในการอัดคลิปนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง enable ไมโครโฟนที่มือถือของเราด้วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด done นะครับตั้งค่าเรียบร้อยเราจะเห็นว่านะครับตรงตัววิดีโอเนี่ยมันจะมีรูปกระต่ายกับเต่าใช่ไหมครับกระต่ายกับเต่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็คือความเร็วในการที่จะวิ่งขึ้นวิ่งลงของตัวหนังสือนั่นเองนะครับก็ถ้าเป็นกระต่ายเนี่ยถ้าเราเลื่อนไปทางกระต่ายมากๆเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นเร็วมากขึ้นนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมเลื่อนไปด้านบนสุดก่อนนะครับเสร็จแล้วผมก็กด start นะครับเราจะเห็นว่าตัวหนังสือเนี่ยมันวิ่งขึ้นนะครับถ้ามันเร็วไปนะครับเราก็เลื่อนลงมานะครับ เสร็จแล้วกด start นะครับ เราดูนะครับว่ามันโอเคหรือยังนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้ารู้สึกว่าตัวหนังสือมันถี่จนเกินไปมันห่างจนเกินไปนะครับเราก็ไปเคาะเคาะนะครับให้มันติดกันนะครับเราไปเซตนะครับเราไป setting นะครับว่าให้ตัวหนังสือนะครับ margin เป็นยังไงนะครับ เราไปปรับไซส์นะครับ เราไปเซตค่าให้มันโอเคนะครับให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ทดสอบดูนะครับทดสอบอ่านดูก่อนครับอ่านดูแล้วว่ามันโอเคไหมนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันโอเคละเราจะเริ่มต้นใหม่นะครับ เราก็กดปุ่ม Record ได้เลยนะครับพอเรากดปุ่ม Record ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งขึ้นไปแล้วเราก็พูดนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการ Record ในมือถือนะครับซึ่งการที่เราจะทำวิดีโอในมือถือเนี่ยนะครับมันมี2แบบก็คือแบบแนวตั้งนะครับแนวตั้งแบบนี้นะครับ ทำแนวตั้งแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถทำคลิปเนี่ยเอาไปลงใน TikTok หรือว่าเป็นใน IG นะครับแต่ว่าถ้าเราตั้งเป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับเป็นแนวนอนอย่างนี้เนี่ยก็จะเอาไปไว้ลง YouTube หรือว่า Facebook นั่นเองนะครับก็เป็น2แบบนะครับต่อไปนะครับเวลาที่เราจะพูดนะพูดสคริปต์เนี่ยนะครับสายตาเราอ่ะจะต้องมองไปที่กล้องด้วยนะครับ นะมองไปที่กล้องนะครับก็คือตัวหนังสือมันจะต้องอยู่ด้านบนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาที่ตาเราอ่ะมองตัวหนังสือนะครับมองล่างมองบนอย่างเงี้ยนะครับคนที่เขาดูคลิปของเราอ่ะเขาจะรู้ว่าเราอ่านตัวหนังสืออยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เวลาดูตัวหนังสือเนี่ยนะครับให้จ้องไว้ด้านบนนะครับด้านบนเท่านั้นนะครับเพราะว่ากล้องเราอยู่ด้านบนใช่ไหมครับตัวหนังสือก็ต้องมองด้านบนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมองขึ้นมองลงมองขึ้นมองลงเนี่ยคนเขาดูสายตาเราออกว่าเราอ่ะกำลังมองอะไรอยู่นะครับก็มันจะไม่เนียนนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคนิดนึงนะครับพอเราเซตค่าอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาขาตั้งกล้องมาใส่มือถือเราก็ได้นะครับหรือว่าเราจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเป็น TikTok ก็ถือแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด Record นะครับกด Record ปุ๊บนะครับมันก็จะ Record ละนะครับ เราก็พูดตามนะครับ สวัสดีครับนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็อ่านตามแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับ พออะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็กดนะครับ กดหยุดนะครับ แล้ว ตัวแอปเนี่ยมันก็จะให้เราเซฟวิดีโอนะครับเราก็เซฟวิดีโอนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ เราก็สามารถได้วิดีโอนะครับ ได้สคริปต์ในการพูดเนี่ยถูกต้องนะครับ เวลาที่ใครรับการสปอนเซอร์เนี่ยนะครับ พวกสปอนเซอร์ พวกบริษัทต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะเคร่งในการที่เราจะพูดสื่อสารนะครับ ให้ตรงตามนะครับ key message ของเขา การใช้ Teleprompter เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยเราได้มากครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราหมดปัญหาแล้วว่าจะพูดอะไรยังไงนะครับ แล้วจะออกหน้ากล้องกลัวกลัวจำไม่ได้ กลัวจำบทไม่ได้นะครับ กลัวว่าจะมี dead air นะครับ ก็คือพูดหยุดพูดหยุดเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ตัว Teleprompter ในการจัดการนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ใครที่ต้องการที่จะอัปเกรดขึ้นมาหน่อย ก็คือพวกใช้กล้องนะครับ กล้องที่เป็นแบบ mirrorless เงี้ยนะครับ แล้วก็อยากจะใช้แอป Teleprompter เนี่ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือเสริมนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ไปที่ Shopee ก็ได้นะครับ แล้วก็กดพิมพ์คำว่า Teleprompter นะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเครื่องมือเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแท่นวางครับ มันจะเป็นแท่นวาง แล้วเราก็เอาไปต่อไว้กับตัวกล้องนะครับ นี่นะครับคือตัวมือถือนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกระจกสะท้อนนะครับ ตัวหนังสือโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็ตามองที่กล้องแล้วเราก็พูดตามนะครับ แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงครับ ส่วนใหญ่แล้วผมเห็นจะมาจากต่างประเทศทั้งนั้นนะครับ ก็มีหลายตัวเลยนะครับ ก็ลองเลือกตัวที่มีคนซื้อเยอะแล้ว อย่างตัวนี้เนี่ยมีคนซื้อไปแล้ว 6 ชิ้นเนี่ยนะครับเราก็ลองดูนะครับ ดูรีวิวอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ก็ทั้งหมดก็คือการเริ่มต้นนะครับ ในการที่จะเป็น Influencer เป็น KOL นะครับ เป็นอะไรก็ได้นะครับ เราจะทำคลิปทำอะไรทำให้ความรู้แล้วเราขี้ลืมนะครับอย่างผมเนี่ยขี้ลืมมากนะครับจำบทประโยคเดียวเนี่ยผมจำสับไปสับมานะครับ ผมก็จะใช้ในตัวของ Teleprompter ในการช่วยนะครับ ก็เป็นตัวช่วยในการที่ทำให้เราเริ่มต้นได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ไม่กลัวด้วย พอเรามีสคริปต์อะไรมั่นใจแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะพูดออกหน้ากล้องเนี่ย เราก็เน้นในเรื่องของการออกท่าทางด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่านิ่งๆ แล้วก็มองแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวเงี้ยมันก็ไม่ธรรมชาติ เราก็มีการใช้มือนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ ให้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับ คนดูเนี่ยเขาจะได้ดูแบบโอ้คนนี้พูดดูเป็น relax ธรรมชาติดีนะครับ แรกๆเนี่ยมันก็ไม่เก่งหรอกครับ แต่ว่าพอเราทำบ่อยๆ เราก็จะมีความชำนาญนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยนะครับ ให้เพื่อนๆที่อยากจะออกหน้ากล้องสร้างตัวตนนะครับ ได้เริ่มต้นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยผมคนละ1ไลค์นะครับ กดไลค์แล้วก็มีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอหรือว่าไปคุยกันในกลุ่มนะครับ Facebook กลุ่มเซียนเป็ดได้นะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ